การตีความไม่ตรงกันค่ะเรื่องของการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมอะค่ะตรงนี้ยังยืนยันไหมคะว่าสามารถที่จะนำเข้าถวายสัตย์ได้
คือความเห็นของนักวิชาการความเห็นของอดีตศาลบางท่าน บอกว่ามันเป็นคุณสมบัติเดียวกัน กับนายก เพราะนั้นก็ มันก็จะต้องอะไรคุณสมบัติเหมือนกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งผมก็มองว่า ถ้าคุณไปตีความอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณ วินิจฉัยว่า ท่านนายกเนี่ยผิดไปแล้ว ซึ่งความจริงเนี่ยศาลยังไม่ได้วินิจฉัย ศาลเพียงแต่รับคำร้องไว้แล้วก็ให้ชี้แจง เพราะฉะนั้นศาลยังไม่ได้วินิจฉัยเลยว่านายกขาดคุณสมบัติอะไรหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยมันใช้ด้วยกัน
แต่
ก็ต้องถือว่าขณะนี้นายกมีคุณสมบัติเต็มที่ในแง่ของการที่ทำหน้าที่การงานในแง่รัฐมนตรี ไม่งั้นคุณก็อะไร เท่ากับคุณไปตีความว่านายกเนี่ยขาดคุณสมบัติผิดไปแล้ว ซึ่งไม่ใช่